สวัสดีครับ วันนี้ผมพีทพีทนะครับ มาพบกับผมเกม Roblox บ้าง พบกันในเกม Roblox ใน map ชื่อว่า Car Mission Tycoon นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ใครอยากเล่นก็ตามมาได้นะ แบบนี้น่าจะเป็นแนว tycoon ปกติอะก็คือ ปรับได้อะไรได้พวกเนี้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรเนี่ย น่าจะเป็นพวกสายเติมนะ ผมจะมาเล่นสายฟรีก่อน ก็คือตามนั้นอะ tycoon ปกติก็คือเก็บเงิน สร้างของไปเรื่อย เปิดเพลงให้ฟังแล้วกันเผื่อเหงา ก็เริ่มสร้างไปเรื่อยนะทีละนิดต้นไม้อะไรเงี้ย สร้างทางเข้า สร้างไปทีละหน่อยครับ สร้างไปทีละหน่อย เนี่ยได้แหละได้แหละแบบ tycoon จะเป็นอย่างนี้แหละ ให้สร้างไปเรื่อยๆแต่เกมนี้ถือว่าของซื้อถูกอะเนี่ย ไม่ได้แพงอะไร ย่ำเพลินเลย มีอะไรก็ย่ำไปเลยเนี่ย อ้าว ตังค์หมดแล้ว <laughs> มีแค่นี้เหรอเนี่ย ที่เราจะหาตังค์ได้ มีแค่นี้จริงๆเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ อ๋อ ใช้รูไอใช้นี่ซื้ออะ อันนี้คืออะไร ใช้ของหาตังค์หรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้โห ใช้นี่หมดเลย Robux อันนี้อ๋อกำแพง กำแพง กำแพง นี่ก็คือต้นไม้ เราจะเพิ่งไปซื้อต้นไม้เหรอ นี่คืออะไร โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย รถเหรอ รถใคร รถเราหรือเปล่า อะไรอะ งง งงมาก ร้อยกดโฮม อะไรอะ งง งงมากครับตอนนี้ งงมาก อะไรกันครับเนี่ย เราสร้างต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้จะมา สร้างจนครบอะแล้วเดี๋ยว ให้คนดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ของ Robux ผมไม่ขอสร้างนะครับ พอจะมีดาบกระจอกจอกดอยอยู่เลย ที่บ้านผมยังไม่มีทรงเขาโครงบ้านเลยเนี่ย อ้าว หมดตังค์ซะแล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ รีสปา อ๋อ ได้รถว่ะ แจ๋วแจ๋ว อันนี้อะไร เดลิเวอรี่พิซซ่า อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ <laughs> เรากลายเป็นพนักงานส่งพิซซ่านะครับทุกคน เดี๋ยวไปส่งกัน เรามีรถแล้ว ไหน ขึ้นไง โอเค โอ้โห เกมนี้ใช้ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยว ขอเปิดประตูก่อน อ๋ มา ก็ใครสนใจมาเล่นเกมนี้ ใต้คลิปเลยนะครับ ผมว่าสนุกดีนะ เกมเล่นเพลินๆ ไปไหนฮะส่งพิซซ่านู่น อันนี้คือเกมที่เอาไว้เล่นเพลินๆได้เลย นี่ที่ส่งพิซซ่า ก็ได้เยอะอยู่เนี่ย ไม่ได้น้อยนะ รับต่อเลย500เลยนะ โอ้ชิวๆอย่างนี้ชิว นี่ชิวเลยนี่ส่งพิซซ่าชิวๆมีรถชิวเลย พอก่อนเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันต่อนะทุกคน บ้านเราอยู่ไหนวะอันนี้บ้านเรา นี่บ้านเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะแต่ยัง <laughs> ไม่ครบ เดี๋ยวปิดบ้านไว้ก่อน สร้างกันต่อสร้างกันต่อ สรุปไปสร้างอ่างน้ำก่อนเฉย มาสร้างกำแพงให้ครบเลยตอนเนี้ยจะได้เป็นบ้านสักทีพื้นบ้าน โอเคเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอันนี้อะไรเช็ดชู่เหรอ แล้วตรงนี้ต้องเป็นห้องน้ำใช่ไหม เดี๋ยวยังไม่มีหลังคา อ๋อ เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ไปสร้างต่อ น้องก็คือสร้างแล้วเราก็จะได้ตังค์เยอะขึ้นด้วย เฮ้ยดีว่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเกมนี้ เอามาขับรถเล่นเพลินๆนะ ขับเล่นกับเพื่อนได้นะแบบนี้ โหอะไรเนี่ย ตกไม่มีพื้น เดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ยไม่มีพื้นเหรอ ไม่มีพื้นเลยยังสร้างไม่เสร็จอ่ะได้ละ ตังค์หมดอีกแล้ว ได้เข้าโครงบ้านละเหลือหลังคา ไม่มีหลังคาเราก็จะกระโดดออกไม่ได้นะทุกคน ได้1,000ก็ชิลไป ตั้งต่อนี้แหละไฟ โอ้ยอันนี้มีหลังคาแล้ว <laughs> หน้าบ้านยังไม่มีหลังคา โอ้โหแพงจังเลย แพงจังเลยตังค์หมดแล้ว หมดไวมากเลย นี่คืออะไร อ๋อไอติมกินได้ อุ้ย ไม่ทัน อ๋อ ต่อนะครับทุกคน เราจะได้ตังค์เยอะขึ้นเรื่อยๆ สร้างน้ำต่อแล้ววะ โอ้บ้านเราเริ่มใหญ่แล้ว โอ้ยลงรถนี่หว่า โอ้ย โอ้ 5,000 เกินไปนะ ไปสร้างเลยเราสร้างเลย อ๋อตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น นี่แหละก็กินได้ ยังดีขายหมดนะเสียงเหลือเยอะเลยนะ หมดอีกแล้ว ตังค์ช่างหมดไวเหมือนเคยเหมือนโลกจริงที่มีอยู่ หมดไวเหมือนกัน อะไรอ่ะโอ้ยตังค์คูณ3แจ๋วเลย ไป รีบสร้างเลยตังค์คูณ3จะได้มีตังค์เยอะจะได้มีตังค์เยอะ สร้างเสร็จลืม เข้าไปได้แล้ว เอาตังค์หมด โดดออกไปเลยครับจังหวะนี้ตังค์หมด เดี๋ยวเราไปเก็บตังค์ เฮ้ยยังเก็บทันคูณ3แจ๋วไปเลย แล้วเราจะมีหลังคาเมื่อไหร่เนี่ยก็คือต้องสร้างด้านล่างให้ครบก่อนใช่ไหมเนี่ย ก็คือตังค์หมดอีกแล้วนะทุกคน ก็ยังสร้างตรงนี้ได้ นี่แหละ นี่คืออะไรแต่ละอย่าง นี่ก็คืออีกห้องหนึ่งไม่มีชั้น2ด้วย แต่ประเด็นคือเราจะได้หลังคาเมื่อไหร่ นั่นคือประเด็นหลักของเรา หลังคาบ้านเนี่ยไม่เป็นไรเราต้องสร้างมันก่อน แต่นั่นคือหลังคาบ้าน นี่เป็นชั้นเอง ก็คือเป็นชั้น มันก็คือหลังคาด้วยแหละ ได้ละบ้านเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคนดู เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละ นะ <laughs> ผมคุยกับใครอยู่วะเนี่ย ผมน่าจะเป็นบ้านะทุกคนผมคุยคนเดียวได้ เพราะผมเป็นบ้าจริงๆแหละ ทุกคนคิดงั้นไหม เออไปส่งพิซซ่าดิ ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ขอซื้อของนะ ดูสิข้างบนมีอะไรบ้าง โอ้โหโดดมาซื้อเลย 1,500 อ่ะ ซื้อหมดไหนดูสิอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ รูฟอ๋อหลังคา สีหลังคา สวยเลย เลือกสีหลังคาได้เลยทุกคน มาแป๊บเดียวผมก็ซื้อของเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ย หน่อยก็หมดแล้วมั้งเนี่ย ก็รอตังค์มันไปแล้วระหว่างรอเราก็เดินเล่นได้ เราซื้อของพวกเนี้ยเพิ่มไป ทีละหน่อยเก็บเงินให้เราได้เหมือนกัน โอ้โหของแพงทั้งนั้นข้างบน เราก็คงต้องเดินเก็บข้างล่างไปเรื่อยๆอันนี้คืออะไร อ๋อเราจะเป็นราคาบ้าน ราคาของบ้านเราที่เราจะได้ แจ๋วไปเลย เก็บแนวนี้ก็เริ่มมีเงินได้นะ โดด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 ไปเลยซื้อนี่คืออะไรไม่รู้แต่แพงมาก โอ้โหโคตรแพงเลยว่ะ อ๋อรถอีกคันนึง ว่าอยู่ทำไมแม่งแพงจัง โอ้สามารถขึ้นในนั้นเลยนะ โอ้ แพงหมดเลย ซื้อนี่ดีกว่า 35 บาทเอง ต้นสุดท้ายด้วยต้นไม้ไม่ใช้ มีอะไรไม่รู้อ๋อหญ้า เก็บตังค์ซื้อของอ่ะ มันมีตรงไหนไหมข้างล่าง อันนู้นมันมี เท่าไหร่ โอ้โหแพงแพง Robux แพงหมดอ่ะ อันนี้เป็น Robux คือแพงหมดอ่ะอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือ warp เลยไม่ต้องเดิน ก็ดีอยู่ ไปรอตังค์อ่ะ ไอ shop ตื้อ รับเพื่อนๆได้ตรงนี้นะ ก็เป็นเพื่อนกันได้ add ไปเนี่ยอะไรเงี้ย ตื้อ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 เอ้าคูณ3แล้วเก็บ ไปซื้อตรงนี้ก่อนคืออะไรไม่รู้ รถหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ ว่าแล้วโอ้ยรถสวยจริงๆนะผมมีอัน R8 อะครับผมรวย บ้านเริ่มรวยแล้วทุกคน บอกไม่ถูกแต่บ้านเริ่มรวยแล้ว เก็บตังค์เยอะๆเก็บตังค์เยอะๆคูณ3มาคูณ3แล้วไปสร้างบ้านต่อ เดี๋ยวไปซื้อแบบสัตว์เลี้ยงให้ดูแล้วก็พอแล้วแหละ เพราะว่าเกมนี้ก็น่าจะหมดละ เดี๋ยวผมขับ R8 ดูร้านสัตว์เลี้ยงอะนะเราเก็บตังค์ไปก่อนเดี๋ยวไม่พอ กดเพชรตรงนี้ไม่มีขึ้นเลย ผมขับ R8 ไปแล้วกัน ชิวอะ ชิวอะครับ สรุปเริ่มเปิดประตูเหยียบก่อน ไป R8 ผมเร็วเท่าไหร่วะ ไหนร้านสัตว์เลี้ยงอยู่นู่น ดู R8 ได้โอ้โหอย่างไว เดียว70อะไรกันครับเนี่ยสุ่ม 10,000 สุ่ม 30,000 แต่ว่าโอ้โหสุ่มแพงอยู่วะ กลับไปเก็บตังค์ก่อน ไป มาลอง top speed R8 เดี๋ยวดูสิอ้าวติด อะไรครับเนี่ยติด bug เฉย ใส่ก่อนใส่โอซีวอลทีมกันอะไรเงี้ย โอเคน่าได้ละ โอเคได้ละ ก็ทุกคนก็ระวังกันไว้เลยนะอย่าถอยเลยถนน เดี๋ยวลอง top speed R8 เดี๋ยวไปลองตรงนู้นแล้วกลับมา โอ้ยเบรกอย่างดีอ่ะโอ้โห Roblox เกมนี้ เบรกดีจัด เดี๋ยวผมลอง top speed ให้ดูนะทุกคน ไป โอ้โห105 106เลยนะทุกคน อย่างแรง แต่สู้ Lamborghini ผมไม่ได้หรอกมั้ง เนี่ยแลมโบคันเนี้ย ดูนี่แลมโบสีเขียว เก็บตังค์แป๊บ มาดูแลมโบกันเดี๋ยวไปลอง top speed แลมโบด้วย ไปได้ 20,000 ละซื้อสัตว์เลี้ยงได้อยู่เดี๋ยวไปสุ่มสัตว์เลี้ยงให้ดู โอ้โหแลมโบมันจะแรงกว่าลอง top speed ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วกัน โอ้โหขึ้นไวฝ่าด้วยแป๊บเดียว ย่า โอ้ประมาณ160แล้วทุกคน สุด map ละ160แรงกว่าเร็วกว่าดีกว่าขับคันนี้ดีกว่า Lamborghini ผมไปดู2ครั้งเลย ถึงรอบที่1ได้อะไรอ่ะ epic เหรอ ไม่ใช่ โอ้ common เกลือเกินเกลือเกิน โอ้ common 2ตัว จบ หมดคำซีว่าวเด้อ เฮ้ยแต่มันบวกไอ้นี่วะเงินที่ได้ หมดคำซีว่าวแล้ว เอาแลมโบกินี่กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ถ่ายรูปไปสักหน่อย บ้านผมก็รวยเหมือนกันนะครับนี่ มีกระทั่งแลมโบ แล้วมันจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ผมก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมขอโทษนะครับถ้าพูดผิดประการใดหรือผมพากไม่สนุกก็คือผมเป็น เด็กมือใหม่อ่ะนะ อ้อๆเลยตอนนี้ บ๊ายบายทุกคน